สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
มาชิ
วันนี้นะคะก็มาพบกับน้อง
ใบบัว
แล้วก็มามีนั่นเอง น้องใบบัวรู้ไหมว่าวันนี้หมามีมีขนมมาให้ใบบัวกินด้วยนะ
คือพิซซ่า
ใช่ มีพิซซ่าแล้วก็แฮมเบอร์เกอร์ด้วย เคยกินหรือยัง
ยัง
ยังไม่เคยกินเลยเหรอลูก หนูรู้ไหมว่าขนมที่หมามีเตรียมมาให้หนูอ่ะ มีตั้งแต่ชิ้นเล็กๆยันชิ้นใหญ่เลย
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวหมามีจะให้หนูลองตั้งแต่ชิ้นเล็กก่อนนะ
โอเค
โอเค นี่แล้วอันนี้ก็คือชิ้นแรกของเรานั่นเอง
ใช่
ขนมมีชื่อว่ายูปี้
ยูปี้
ใช่ มันมีแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็
แฮมเบอร์เกอร์
พิซซ่า
ใช่
อันนี้คือขนาดเล็กที่สุดนะคะ ใบบัวอยากลองหรือยัง
อยากลองแล้ว
โอเค นี่อันนี้ก็คือที่หม่ามีแกะมาให้แล้วนะ น้องใบบัวลองกินเลยไหม
ไอ้บัวลองกินอันนี้
โอเค แล้วหม่ามีกินพิซซ่าเหรอ หม่ามีลองชิมก่อนนะ
เคี้ยวแป้งมันเคี้ยวแป้งมัน
มันเหนียวมากเลยค่ะเด็กๆ ใบบัวกินแล้วเป็นไงบ้างคะ
กินแล้วมันเหนียว
ลองชิมสิ อร่อยไหม อร่อย โอเค ชิ้นเล็กผ่านไปอร่อยไหมคะลูก อร่อยเหรอ ต่อไปนะคะ มันก็จะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอีก นี่ ว้าว ว้าวไหม ไหน ว้าวดังๆสิ
ว้าว
ว้าว อันนี้ก็คือพิซซ่าแล้วก็แฮมเบอร์เกอร์ที่ใหญ่ขึ้นมากว่าเดิมนะคะ เดี๋ยวมามีจะแกะให้ดูนะ นี่พอแกะมาแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะเด็กๆ น่ากินไหมคะน้องใบบัว
น่ากิน
ใบบัวหยิบอย่างละชิ้นสิ ใบบัวลองกิน
อันนี้
พิซซ่าด้วย
อุ้ยใหญ่มากเลยอันเนี้ย
ใหญ่มากเลยเหรอคะ มันจะอร่อยเหมือนอันเล็กไหมอะ
มันจะอร่อย
ไหนลองชิมสิ โอ้โห มีหลายชั้นมากเลยอะแต่มันเหนียวใช่ไหมคะ จะเหนียวกว่าอันเล็กใช่ไหมลูก อร่อยไหม
เดี๋ยวยืดด้วย
เหนียวยืดเลยเหรอ
น้ำลายน้ำลาย
น้ำลายเลยเหรอคะ อะไรนะคะ
น้ำลายแล้ว
กัดโดนน้ำลายเลยเหรอ ไหนลองชิมพิซซ่าบ้างสิ
อันนี้เหรอ
ใช่ เป็นไงพิซซ่าเป็นไงมั่ง มันเหมือนกันไหมคะกับอันเล็ก อือหือ มันยืดเหมือนชีสเลยค่ะ <laughs> เป็นไงบ้างคะ อร่อยไหมหันหน้ามาสิอร่อยไหม
อร่อย อร่อย
อร่อย อร่อยยังไงอ่ะ อื้อหือ ยกนิ้วให้เลยเหรอ อื้อหือ อร่อยจริงๆ อร่อยจริงๆ อื้อหือ
ต้องขยับด้วย
<laughs> ให้แบ่งมามีเหรอ ผ่านไปแล้ว2ไซส์เป็นไงบ้างคะลูก
อร่อย
อร่อยเหรอ ต่อไปน้องใบบัวต้องตื่นตาตื่นใจมากๆ เพราะว่า
ว้า ว้า
มันใหญ่มาก อื้อหือ ว้าวไหม
ว้าว
ว้าวอยากกินหรือยัง
หนู จับกินแล้ว
อยากกินแล้วเหรอ เดี๋ยวมามีแกะให้นะ
แต่ว่าบูติแฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์
โอเค แล้วพิซซ่ากินไหม
ชีสก็กิน
โอเค เอาใบบัวอยากแกะเองเหรอ แกะได้เหรอลูก อ่ะลองดูสิ แกะได้ไหมล่ะ
มันต้องเอาอันนี้ออกอ่ะ
ใช่ มันต้องดึงออก
มันต้องเอาอันนี้ออกเหรอ
ใช่แล้ว
อันนี้เหรอ
ใช่
อันนี้เหรอ
แกะได้ไหมล่ะ
เดี๋ยวได้สิ เอาออกไม่เป็นอ่ะ
ออกเป็นไหม ให้หม่ามีช่วยไหม
ไม่ช่วย
มา เดี๋ยวมีช่วย
มันต้องหยิบเหรอ
นี่มันมีรอยเปิดอยู่นะคะ ตรงนี้นะ มันมีรอยเปิดอยู่
ว่าทำไมอ่ะข้าง
ฉีกเลยค่ะ
ฉีกเหรอ
ใช่ อื้อหือ นั่นแหละ <laughs> มาแบบนี้ช่วย มันก็ยากเกินไปสำหรับเด็กๆอ่ะ ว้าว
ไปเลย
อือหือ พิซซ่า ถาดใหญ่มาก เหมือนของจริงมากเลยอ่ะ
ของจริงเหรอ
ใช่ แล้วก็
แฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์ อู
ที่เดินที่เดิน้
แฮมเบอร์เกอร์มาเสิร์ฟแล้วค่ะคุณหนู ว้าว มันน่ากินทั้งสองอันเลยค่ะ ไหนลองชิมสิ
กินเบอร์เกอร์ก่อน
อือหือ อันนั้นพิซซ่าลูก <laughs>
กินพิซซ่าก่อน
โอเค ไหนลองชิมสิ มามีขออันหนึ่งนะคะ อือหือ ดูสิ ว้าว ไหนทำหน้าฟินสิ กินแล้วฟินไหม อือหือ
ยังไงก็เลย
อุ้ยมันยืดอ่ะ อันใหญ่มันยืด อือหือ มันเหมือน
เพราะกัดมันจะเหนียว
มันจะเหนียวใช่ไหมคะ
เพราะกัดมันจะเหนียว
แต่มันมีว่ามันอร่อยกว่าอันเล็กอีกเนาะ อือหือ อื้อหือ อร่อยมาก แต่
กินตรงที่ตัวเองหยิบ
<laughs> ใช่ เราต้องกินอันที่ตัวเองหยิบนะคะ ไหนลองชิมแฮมเบอร์เกอร์สิลูก อื้อหือแฮมเบอร์เกอร์อร่อยไหม
กินไม่หมด
กินไม่หมดเพราะมันใหญ่เกินใช่ไหมคะ โอเค
โดน ให้ ให้
น้ำ
ให้
สุดท้ายแล้วนะคะหม่ามีก็จะให้น้องใบบัวสรุปให้หน่อยว่า น้องใบบัวชอบกินอันเล็กหรือว่าอันใหญ่
อันใหญ่
ทำไมถึงชอบอันใหญ่อะลูก
ก็มันอร่อย
มันอร่อยเหรอ แล้วอันไหนมันเหนียวกว่ากัน
อันเล็ก
อันเล็กมันเหนียวกว่ามันก็เลยไม่อร่อยเหรอคะ แต่อันใหญ่มันจะยืดใช่ไหมคะ
อันนี้มันจะยืด
โอ้โห มันก็เลยอร่อยใช่ไหม สรุปว่า น้องใบบัวชอบยูปี้อัน
ใหญ่
ชอบอันใหญ่ใช่ไหมคะ โอเค และสุดท้ายนะคะ ขนมอันนี้นะ ที่น้องใบบัวกินวันนี้น้องใบบัวกินอย่างละนิดอย่างละหน่อยไม่ได้กินเยอะนะคะ เด็กๆ เพราะว่าแต่ละกล่องมันมีปริมาณจำกัดต่อวันอยู่ว่าน้องๆสามารถกินได้แค่ไหน โอเคไหม ขนมแบบนี้เราไม่สามารถกินได้เยอะใช่ไหมคะลูก ต้องกินในปริมาณที่
เหมาะสม
ใช่แล้ว
แต่ว่า ทุกอันต้องกินพรุ่งเช้าด้วยนะคะ
ใช่ ต้องเอาไปกินพรุ่งนี้เช้าใช่ไหมคะ เพราะวันนี้กินไปเยอะแล้ว
ใช่ เพราะว่ามันมีตาเยอะแล้ว
โอเค แล้วก็สำหรับเพื่อนๆน้องๆคนไหนที่ชอบคลิปของน้องใบบัวนะคะ ก็อย่าลืม
กดไลค์
กด
แชร์ ซับสไครต์
ให้
ใบบัว
ด้วยนะคะ
ด้วยนะคะ
วันนี้ก็
ขอตัว ลาไปก่อน
โอเค
บ๊ายบา
โอเคค่ะ
ย